สวัสดีครับ ผม Mi2 Mr. Diamond Z นะครับ และนี่ก็คือเกม Dragon's Prophet นะครับผม และวันนี้ตอนนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการเสริมอาวุธ เสริมพลัง เสริมอะไรก็ ว่ากันไป เสริมส้นตีน เสริมนม เอ้ย ไม่ใช่แล้ว คือเสริมประสิทธิภาพของอาวุธเสื้อผ้าอะไรให้มันแข็งแกร่งขึ้นนั่นเองนะครับ และเราจะเสริมพลัง ของอาวุธหรือเสื้อผ้าอะไร ต่างๆนะครับ ก็ต้องมีสิ่งเหล่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาบอะไรก็ตามที่ว่ามันเป็นเศษซากจากที่เราเก็บมาหลายๆอย่างนะครับ ก็เอามาสามารถนำมาย่อยได้นะครับผม <coughs> และหน้าตาของ สิ่งที่จะมารับเกรดนะครับ ก็คือไอหินนี่นะครับ ที่ผมหยิบมาหินโง่ๆก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาแบ่งเกรดแบ่งระดับแบ่งชั้นกันยังไงว่ามันยังไง รู้แค่ว่าเลเวลหินที่จะมาอัปเกรดนั้นยิ่งสูงเท่าไหร่โอกาสที่จะ สำเร็จนั้นก็สูงตามๆกันไปด้วยนะครับผม เอาละครับ ยังไงก็จะทำยังไงก็ อย่างนี้นะครับ หยิบ เปิดที่สกัดมาแล้วก็ลาก อาวุธใส่เข้าไป ส่วนอะไรที่ลากใส่ไม่ได้นะครับ มันก็จะคลิกไม่ติดนะครับ เอาไปขายแล้วกันครับ น่าจะขายได้ครับ อะไรก็ยัดยัดยัดเข้าไปครับ ยัด พอยัดเสร็จแล้วครับ ก็กดสกัดเลยครับ พอกดสกัดแล้วก็จะได้อะไรหลายๆอย่างออกมานะครับ เช่นพวกไม้เศษเสื้อผ้าอะไรพวกนี้ก็นำสามารถเอาไปคราฟของได้ ของต่างๆไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอาวุธอะไร เศษสัมภาระหาเฮนะครับ แล้วส่วนหินที่ได้มาก็จะ ได้แบบเหมือนกับใช้ดวงแหละว่าจะได้หรือไม่ได้ ตามนั้นนะครับผม เอาละ และเราจะเริ่มเสริมพลังอาวุธยังไงก็มาที่คนนี้นะครับ แล้วหาได้จากแผนที่ต่างๆตามเมืองทั่วไปนะครับ ด้วยคนที่ชื่อว่าโซแคสนะครับผม ตามแผนที่มีทุกเมืองเลย อย่างเช่นอย่างนี้นะครับโซแคสอาร์ติเซียนแซนอะไรสักอย่างนี่แหละ นะครับณจุดนี้ก็คนคนนั้นก็อยู่ข้างหน้าผมนะครับสวัสดีครับลุงทำอะไรอยู่ ผมขอคุยด้วยหน่อยโอเค นี่นะครับ การเสริมพลังอุปกรณ์นะครับผมก็เข้าไปเสริมได้เลย โอเคครับ แล้วก็ในส่วนของการเสริมพลังอุปกรณ์ครับ ก็เปิดออกมาครับ ตัวละครกับกระเป๋านะครับ เปิดแล้ว อาวุธที่ผมจะใช้เสริมก็คืออาวุธสีนี้นะครับ เป็น ทาเวสเลเวล30นะครับผม ก็เป็นสิ่งที่ผมต้องใช้ในอนาคตนั่นเองครับ แล้วก็ ตรงส่วนของเสริมอาวุธต่างๆก็จะมีพลังโจมตีกายโจมตีเวทพลังงานสูงสุดคืออะไรนี้ผมไม่รู้เหมือนกันครับ แล้วก็ค่าความคงทนสูงสุดก็คือ การเสื่อมสภาพของอาวุธนั่นเองนะครับ โอเคแล้วอาวุธของผมนั้นต้องการเวทมนต์ก็ต้องคลิกที่เวทมนต์แล้วก็มาเลือกหินนะครับ พอเลือกหินแล้วนะครับจำนวนในการเสริมพลังนะครับ ก็จะใช้จำนวนหินที่แตกต่างกันไป หินนี้แบบมี2ก้อนก็เสริม2ก้อนแต่ว่าครั้งที่2ลุ้นเอาเองครับ ว่า จะติด 100% หรือเปล่าแล้วก็จะแบ่งเป็น3ชั้นนะครับก็จะมีใช้เงินในเกมเสริม ใช้เชลแล้วก็ใช้เพชรครับ ผมเพชรก็คือเงินในเกมนั่นแหละ โอเค ยังไงก็มาเริ่มทดสอบกันเลยดีกว่าว่ามันจะเสริม พลังการโจมตีเวทยังไงนะครับอย่างเช่นอันนี้ครับ 99% นะครับผม ก็ลดเหลือให้สัก1อันพอเพราะไม่มั่นใจนะครับ เอาละเอาเลย ก็มาสังเกตดูนะครับว่าค่าตรงนี้มันเท่านี้นะครับและค่าพลังสูงสุด ที่จะเสริมได้ก็คือเท่านี้นะครับผม ขอเสริมภาพนะครับพลังความทนทานก็จะลดลงไปนะครับ โอเค ในเวลารอกันแล้ว จัดเลย โอเคครับสำเร็จครับผมสำเร็จก็จะเป็นเงี้ยค่าจาก500ที่แล้วมาก็จะเพิ่มส่วนค่า เปอร์เซ็นต์นั้นตีเปล่าๆคงเป็นไม่ได้นะครับก็เหมือนกับเวลาแปรงสีฟันแล้วไม่ใส่ยาสีฟันก็คงจะมันฟันกันน่าดูเลยนะครับผม <coughs> โอเคก็ใช้หินนี้ ก็เปอร์เซ็นต์ก็จะต่างออกไปนะครับก็เหลือหนึ่งลองทดสอบอีกทีนึง ก็ดีครับผม แล้วอันนี้ก็จะมาลองเช็คค่าความทนทานครับ โอเค ค่าความทนทานขึ้น ก็มาเสริมพลังอย่างอื่นต่อไปครับ นี่ 100% ครับก็คลิกมันไปเลยครับผมขึ้นครับโอเคคลิกอันต่อไปก็ยังคงขึ้นอยู่ว่าวันนี้ 77% เรามาลุ้นกันนะว่าจะได้ไม่ได้นะครับยังไงก็ต้องลดเหลืออันเดียวไว้ก่อนดีที่สุดไม่งั้นมัน ล้มเหลวชิบหายเลยค่าความทนลดชิบ แซดเอาใหม่ใหม่ 77% นี่ขนาด 77% นะเนี่ย โธ่เอามายัดค่าคงทนแม่งให้หมดเลยดีไหมเนี่ย <coughs> เราไม่เข้าใจเหมือนกันนะเรื่อง29ทำไมมันถึงเป็นงี้อาจจะแบ่งตามเกรดตามหินอะไรก็คงจะเป็นอย่างนั้นไปนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันแบ่งออกมายังไง หินแม่งก็หน้าตาคล้ายๆกันโอเค เดี๋ยวผมว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะลองอัพค่าความทานอีกทีด้วยกัน นะ ดูท่าทางแล้วกูกดไปแล้วนี่ก็ไม่ได้สักทีนะ เปลืองชี้หายเลย โอเคเรายัดแม่งหมดเลยวันนี้ค่าความทนทานที่ลดออกมา มันจะไม่เกี่ยวข้องกับตอนปิดออกไปนะครับถ้าปิดออกไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เราก็มาดูค่านี้ต่อไป เป็นการ ไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรโอนถ่ายคุณลักษณะนะครับถ้าอุปกรณ์ไม่เหมือนกันนะครับมันก็จะสามารถไม่สามารถเข้ากันได้ดิไม่ใช่สามารถ โอเค ก็ดูนะครับ ค่าตรงนี้มันก็จะโอนไปให้กับอีกอันหนึ่งนะครับ ถ้ามีอะไรก็จะโอนไปแต่ต้อง อาวุธต้องเหมือนกันนะครับ สามารถโอนถ่ายคุณลักษณะได้นะครับผม โอเค สลับคุณจะ อันนี้ก็ไม่รู้นะ ไม่เคยลอง อยากรู้ก็คงจะไปลองเองครับ ส่วนนี้ลบคุณสมบัติก็คงจะรู้นะครับ ลบออกก็คือหาย โอเค เอาเป็นว่าก็ หวังว่าคงจะเข้าใจกันนะ หรืออาจจะไม่เข้าใจก็ไม่รู้แหละ แล้วก็มาต่อที่ Shard Attitude นะครับ ตรงนี้ก็ไม่เข้าใจว่าเอาไปเสริมให้กับอะไรต่ออะไรยังไงก็ยังไม่เข้าใจนะครับผม แต่ว่ารู้แค่ว่ามันสามารถเอาหินเนี่ยมารวมเพื่อเพิ่มพลัง ให้กับหินหินนั้นน่ะมากขึ้นกว่าเดิม และไอ้พวกเนี่ยมันน่าจะเกี่ยวข้องกับไอ้อะไรอะ เขาเรียกว่าภารกิจ Public อะ ที่แมปเราอะเป็นรูปดาบไขว้อย่างเงี้ย นะครับ มันจะได้มา5ชิ้น มันน่าจะเกี่ยวข้องกันนะ หรือว่าไม่เกี่ยวอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยด้วยนะครับ รู้แค่ว่าไอหินพวกนี้นี่ เราสามารถเลือกเป็นเมนหลักได้ก้อนหนึ่งนี้ เพื่อเพิ่ม ค่าต่างๆให้มากขึ้นกว่าเดิมจากตัวมันเองนะครับ แล้วผมก็จะเลือกอันสุดท้ายนี่แหละที่มันดีๆ ก่อนอย่างเงี้ยค่าโจมตีเวทค่าโจมตีเวทก็ยัดเข้าไปครับ แล้วก็ยัดเข้าไป และไอไม่เข้าใจอะไรผลของไอ Dragon Shard ไม่เพียงพอ เอ้ยงง นะครับ อันไหนคลิกได้ก็คลิกจะเข้าไป ขอแค่หน้าตามันเหมือนกันก็พอนะอีกแล้วไม่ติดอีกแล้ว อะไรฟะ โอเค อ่ะยัดเข้าไป เอายัด เดี๋ยวคลิกอันไหนติด เอายัดเข้าไป ยัด กลับไปหน้าแรก เอามีออกไม่ได้ ไอชิปหาย กดแม่มเลยดีไหมเนี่ย ได้แค่นี้เองน้อยชิบหาย เอากดเลย เอาโอเค ปื๊บป๊าบปื๊บป๊าบได้ 12.1 นะครับ ชิบหาย อย่างนี้เขาเรียกว่าไม่ perfect พอนะครับ โอเคครับ เอาเป็นว่าหวังว่าคงจะเข้าใจกันไม่มากก็น้อยนะครับ หรือถ้าผมผิดพลาดอะไรยังไงก็ช่วยชี้แนะอีกที เพราะผมก็ยังเป็น newbie อยู่นะครับผม ก็หวังว่าจะเข้าใจกันบ้าง หรือไม่เข้าใจกันบ้างอะไรก็ ยังไงก็ช่วยแนะนำผมเพิ่มเติมแล้วกันครับ ถ้ามีอะไรที่ รู้หรืออะไรที่เข้าใจก็จะมาบอกเพิ่มเติมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เพียงแต่เป็นเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ เริ่มเบอร์บาบาแล้ว ขอบคุณครับ